เพิ่มไหมไม่พอละ
พอแล้วมันจะเกินจริง อืม เปรี้ยวปิดเลยพี่อาร์ม
อืม อ๋อ
โอ้ ถอนกระทอน ไม่รู้กระทอนพอมาจากไหนพี่อาร์ม
เหรอ อืม
เปรี้ยวละลาย
อืม
เปรี้ยว
เสียระบบ อืม
อืม ตอนชิมในในครกมันไม่ได้เปรี้ยวปะเนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์ม
เนาะ ข้าวหลังบอกมะนาว
ฮะ
บอกมะนาว
จ้ะ อืม กระท้อนอร่อยมากเลย
อืม
เปรี้ยว
อืมอืม เดี๋ยวส้ม
มา
จะได้ไม่มีผักกลับนะ
อืมมันต้องใช้มือเนาะใช้สอมใช้ช้อนไม่อร่อยอ่ะ อืม
อืม
สนใจกระท้อน
มันต้องร้อนหวานเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ หวานตายเหรอ
อืม
อ่า
อืม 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 บ้านเราเรียกนะ
กระเจี๊ยบ อ่ะ
เสียระโว
ไปแล้วโพ โคราชเรียกกระเจี๊ยบ
อืม พอเจ็บเสียวอ่ะ
อืม
บ้านเขาเรียกเสียระโบ
อืม อืมเยี่ยมมาก เอาไว้
ไม่ตาย มันกับข้าวเหรอ
อืมอ๋อ เกิดอะไรขึ้น แม่มากินข้าวเหรอ
อืม
แม่มากินข้าวเหรอ
อืมขนมจีนนะ
อ๋อ
ขนมเส้น
เปรี้ยวมาก
ข้าวปุ้นนะ
ขนมจีน
เราจะเรียกขนมจีนเนาะ
อืม
ไม่เรียกข้าวปุ้นนะ
ข้าวปุ้นภาษาอีสานแท้ๆพี่อ่ะ
เนาะ
อืม อืมโคราชมันไทยเดิม
บ้านเขาเรียกขนมเส้น
อืม อืม อะไรไหม
เนาะ อืม
อืม
เนาะ อืม
เม็ดมันน่ะหวานนะพี่อ่ะ แต่อันเนี้ย รสเนื้อมันโคตรเปรี้ยวเลย
เป็นทุบ
ทุบ
เนาะ
อืม
ไม่ต้องตำอีกอย่างไหม
ไม่รู้ เอาทุบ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 แล้วเราเอามาปอกเปลือก
เนาะ
แล้วก็แช่น้ำเกลือไม่ให้มันดำ
ออกนะ
ปอกอย่างเยอะ
อืม
อืม
อืมลืมครับหมู
ในตู้เย็นก็มีนะแคบหมูแม่
สมุนอะไรใส่ในตู้เย็น
ไม่รู้แม่ใครวะ อ๋อฮะ
มันจะไม่เหนียวหมดแล้วอ่ะ ใครก็เคย
ไม่รู้ละ ยักแล้วแม่รีบแล้วมั้ง
ดูหมอเหรอ
สงสัย <laughs>
อืมไป
มี มีจักหน่อย
มา มาเข้าคนเดียว
อืม
เดี๋ยววันหลังหาไอ้ผักอะไรมา
อะไร
ผักการจอง
คืออะไรอะ
ผักการจองผักการจองคืออะไรวะ
โคราชไปมีเนาะไปอ่ะ
เออไม่รู้จัก มันเขาเรียกบกวัก
ฮะ
บกวัก อืม นี่ไงแม่มัน
อืม ไม่ได้คนกันเลยนะแต่ตำที่เราก่อนน้ำได้ที่ไม่ได้คนเลย
อืม อ่ะ
พกน้อย
ออกไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน อืม ไม่เห็น
บรรยากาศฝนตก
อืม หนานอน
อืม
<laughs>
บริษัทไม่น่าทำงานเท่าไหร่เว้ย อืมอร่อยไหม
อืม
อืม
ฮะ
อร่อยไหม
อืม เปรี้ยวมากๆลดน้ำตาลเออลดมะนาวลง
อืม
จะหมดแล้วพี่อาร์ต
เราใส่น้ำตาลไหม
ใส่
อืมอืม บางคนต้องใส่ตำอีกแบบเนาะ
ทำแบบนี้
ตำเหมือนเจ้าของตอนนั้น
น้ำขลุกขลิก แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
อืม
มันจะแบบข้นๆนัวๆอืม
อืม ใส่พริกขั่ว
อืม
พริกแห้งขั่ว อืม พ่อเอามากี่ลูก
ลูกเดียว
เดี๋ยวของพ่อไปตำหมด
อืม
แกยังมาอมวะ
ไม่รู้อะ
พ่อแกชอบอมอ่ะ อมกระท้อนอ่ะ
กินเกลือก็อมนะ
อืม
ไม่รู้อะ พอไม่อมสักทีนึงก็เอามาตำเลยแล้ว
ไม่ว่างหรอ
เราลองไปนั่งกินที่สว่างสว่างเหมือนหน้าบ้าน แสงมันจะสวย
เนาะ
เอาไว้รอบหน้า
อืม รถมาทำเมนูเลย
ทำทำอะไรดี เอาไว้ย
กับกุ้งกับข้าว
ำยำใส่ตัน ยำ
อืม
แล้วก็ใส่กุ้งด้วยกุ้งลวกสักสองนาที
อืม ข้าว
อ่า
อ้าว
เปรี้ยวเปรี้ยวมาก
เดี๋ยวชี้ละ ยำหน่อไม้ก็ไม่มีใครกิน
ๆอืม
เสียแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราคงไม่ต้องกินไง
ได้อยู่ อืมข้าวว่า
อืม
ปั้น
เปรี้ยวมากๆเลย
ยำหน่อไม้ เหลือ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู
อืม จากง่วงๆมึนๆตึงๆ
อืม
ตื่นหมดแล้ว มันอิ่มเลยเหรอเนี่ย
เอาละ อืม พอ